สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทารุลามกนะครับ หลังจากที่เราจบคลิปของการจัดตัวจัดทีม หรือว่าเทคนิคในการเล่นให้ให้โตเร็วที่สุดนะนะครับ ก็จะมาจัดตัวในการตีปราสาทให้ดูนะครับว่า
For the Seven Knights.
ทำไมผมถึงบอกว่า ต้องเอาเซอินมานะครับอันนี้คือทีมสำหรับตีปราสาทของผมนะครับ แต่ไม่ได้ตีให้ดูนะ เพราะว่าตีครบไปแล้วนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยนางเอกของเรื่องนะครับ คือเซอินนะครับ โจมตีจุดอ่อนสองทั้งสองอาวุธเลยเพราะว่า skill ต่อเนื่องของเซอินอ่ะเพิ่มบวก critical เยอะอยู่แล้วนะครับ ของป้องกันเนี่ยใส่เป็นตอบโต้ทั้งสองอัน เพราะว่าถ้าตัว Seven Knights มันใช้ skill หมู่นะครับ ตัวที่มีค่าตอบโต้มากที่สุดในทีมจะสวนกลับไปนะ ถ้าโดนหลายตัว แต่ถ้าโดนตัวเดียว ถ้ามันใช้ skill เดี่ยวใส่เซอิน เซอินก็จะสวน ถ้ามันใช้ skill หมู่ใส่เซอิน เซอินก็จะสวน เพราะงั้น หนึ่ง เป็นการดึง turn สอง เซอินตีแรงเพราะอยู่ตัวหลัง ก็จะตีแรงจากการสวนเพิ่มเข้าไปอีกนะ พอดึง turn สวนบ่อยก็จะทำให้ใช้ skill
Target terminated.
ได้บ่อยขึ้นนะครับ อันนี้ข้อหนึ่งละ ข้อสอง แนะนำว่าควรจะมีลูดี้หรืออีวานนะครับ ในการที่จะเพิ่ม defense ให้กับเซอินหรือลูกทีมทั้ง ห้า คน เวลาเจอเซเว่นไนท์ใช้ skill หมู่นะครับ ตัวที่ สาม ซึ่งผมกำลังปั้นอยู่ นั่นก็คือเม เมข้อดีของมันก็คือเซเว่นไนท์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเป็น physical นะ ซึ่งรวมกับอีวานและลูดี้แล้วเนี่ย เมก็จะทำให้เราอึดขึ้นมาอีก ทำให้เราสามารถยืนรับ skill หมู่ของ Seven Knights เนี่ยได้ดีขึ้น รวมถึง skill เดี่ยวที่ damage แรงมากๆนะครับ ถ้าเราไม่พอ skill ยิงกราดกระสุนเนี่ย ก็ยังทำให้ Seven Knights เนี่ยโจมตีเบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราดึง turn ไม่ไหว หรือเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เช่นสถานะผิดปกติทำให้ turn เด้งเร็ว เราก็จะโดนโจมตีในความแรงที่เบาลงนะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่ชอบเมย์นะบอกว่าเอ้ยมีราเชลแล้วอ่ะผมไม่อยากเอาเมย์ จินก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
You are not a worthy challenge for me.
นะครับ เพราะว่าลด กายภาพเหมือนกัน รวมทั้งมี skill ที่เอาไว้ทำ damage กับ Seven Knights ได้เหมือนกันนะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จากนั้น ก็จะมีตัวละคร ที่ไว้แก้ทางรายวันนะครับ เริ่มจากรูดี้ก่อนนะครับ รูดี้ มี skill ยกโล่ มี skill stun เพราะฉะนั้น ควรจะมีตัวที่กัน stun เช่นคารอน นะครับ
Providence of nature is the
หรือซีก ซึ่งผมกำลังคิดอยู่ว่าจะปั้นซีก เพราะว่าการดึง turn โดยใช้คารอนก็อาจจะไม่ใช่คำตอบซะทีเดียว เนื่องจากว่ายิ่ง turn ผ่านไปเซเว่นไนท์ก็จะยิ่งเก่งขึ้น ผมก็เลยจะทำ damage โดยใช้ turn ที่น้อยที่สุด ก็เลยคิดว่าซีกน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกเหมือนกัน เพราะว่า ผมจะไปใช้ตีมังกรด้วยนะ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีในวัน จันทร์ที่ไว้สู้กับรูดี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาตัวกัน stun ไปก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ารูดี้ดัน stun ตัวที่เป็น key player ของเรา ตัวไหนตัวหนึ่ง ซึ่งทำให้ step เราผิดพลาดเนี่ย เราก็จะทำคะแนนได้น้อย นะครับทำให้กิลเนี่ยได้คะแนนน้อยในโดยรวมนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งที่บอกของรูดี้ก็คือ skill ยกโล่นะครับทำให้เราทำแต้มได้น้อยลง เพราะฉะนั้น เราควรที่จะ มีตัวที่ลบ skill buff ของรูดี้นะครับ นั่นก็คือ
Those who serve the light.
skill ของรูดี้เอง แต่ skill นี้ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> บุกตะลุยเนี่ย ในเขียนเนี่ยไม่ได้เขียนบอกไว้ แต่จริงๆแล้วอะ skill เนี้ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะงั้น ถ้าเราโชคไม่ดีเราใช้ skill นี้ใส่รูดี้ buff รูดี้อาจจะไม่หายได้ ถ้าเราไม่มีรูดี้หรือเราไม่ได้เลือกรูดี้ เราใช้อะไร นะครับ
You wish what?
ถ้ามีเอด ก็ใช้บุปผาสะบัน หรืออีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ คือโจ๊กเกอร์นะครับท่า หมวก
This card will decide your fate.
ขจัด buff ทั้งหมดออกไปและมี cooldown แค่เจ็ดสิบวินาที นะครับ ถือว่า ดีทีเดียวนะ ดีทีเดียว แล้วก็ใน patch หลังเนี้ย
Nice job, Bolt!
เนี่ยก็ลบ buff ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ยจะร้อยวิ ซึ่งน่าจะช้ากว่าของรูดี้เยอะ
Those who serve the light.
ของรูดี้แค่แปดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะใช้ตัวที่มี cooldown เร็วนะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปก็คือเช่นโจ๊กเกอร์หรือว่า
This card will decide your fate.
นะโจ๊กเกอร์เร็วกว่ารูดี้หรือรูดี้เองนะครับอืม
With the power of light.
ตัวนี้นานอยู่ร้อยสิบนะครับ แต่ว่าเป็นทางเลือกได้อยู่เหมือนกัน
Do you want some foxiness?
อ่ายูริยูริยูรินี่ก็เหมาะกับการลงดันอีวานเหมือนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ว่าดันอีวาน ดันรูดี้นะหนึ่งคือ cooldown เจ็ดสิบวิสอง damage แรงสามลบ buff รูดี้ด้วยนะครับสี่ลดป้องกันของรูดี้ด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ารูดี้ตัวเองเนี่ยเพิ่มป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Those who serve the light.
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ <coughs> พอจะยูริลดไปก็ทำให้นิ่มลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ยูริก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ รองจากโจ๊กเกอร์
Decide your fate.
ต่อมาไอรีนนะครับ ไอรีนนี่ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้
Don't hesitate, kiddo.
วิกตอเรีย มีกันไฟฟ้าหก turn นะครับลูซี่นี่เราไม่ต้องพูดถึงนะ
Let me lead.
ลงได้ทุกวัน ต่อมาลาเชล
Words do it elegantly.
ลาเชล กันเผาไหม้กัน อันนี้เนี่ยลาเชลเนี่ยมีแค่ลูซี่ก็เพียงพอนะครับ ไม่มีตัวพิเศษ หรือว่าถ้าผมตกหล่นยังไงก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับว่าลาเชลมีตัวไหนแนะนำเดโลน
But I also don't want to die here.
เดโลนเนี่ยสำคัญมากเลยคือจะต้องมีพวกเร่ง turn นะครับ เช่นเนียนะ เนี่ย หรือ
This card will decide your fate.
ผมไม่แน่ใจว่าโจ๊กเกอร์นี่ ไม่ได้ใช่ไหม โจ๊กเกอร์นี่ลบ buff ของเดโรนไม่ได้ใช่ไหม
Oh, yeah! Music time!
แต่ในไกด์บางไกด์เนี่ยก็แนะนำว่าให้เราเอา ยู อี ไป นะครับ เพราะว่า เราลบ buff เดโรนไม่ได้ รู้สึกว่าเดโรนจะไม่อมตะใช่ไหมเวลาลงปราสาท แต่ใบของมันเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราไม่มี ยู อี นะครับ เดโรนจะใช้ท่าใบแล้วเราถ้าเราใบห้าตัวปุ๊บนะ โอ้ตี ตีธรรมดาโดยไม่มี skill กันสนุกเลย แล้ว turn จะเร่งไปไวมาก เดโรนก็จะโหดขึ้น เร็วมากเหมือนกันนะครับ มาตัวต่อไป สไปค์ เจฟก่อน เจฟก็เหมือน ราเชลครับ ไม่ไม่มี อะไรเป็นพิเศษนะ มีลูซี่ที่ไว้ล้างไฟ ก็น่าจะโอเค สไปค์
Judgment Day is here.
สไปค์ต้องมี ลาเนียนะครับ เพื่อที่ว่าจะกัน การแข็ง
I'll freeze you to death.
ได้หก turn เพราะว่าถ้าเราโชคร้ายเนี่ย แล้วสไปแช่แข็งทีมเราได้หลายตัว ก็จะคล้ายๆกับเดโลนะครับ ก็คือ turn จะผ่านไปเร็วมาก ทำให้สไปยิ่งตีแรงขึ้น และ damage เราทำได้น้อยลงนะครับ ส่วนคริส คริสเนี่ยมีสองทางเลือกก็คือ มีคารินนะ
Does anyone require my assistance?
กับ ลีโอ แต่ผมว่าลีโอน่าจะ ตอบโจทย์ สำหรับคนที่สามารถปั้นได้นะ เพราะว่า ลีโอเนี่ยสามารถลงได้ทุกวันเหมือนกัน ถ้าสำหรับคนที่หาเพื่อนที่มีราเชลไม่ได้นะครับ เพราะว่า skill ราเชลอ่ะหนึ่ง skill เท่ากับ skill ลีโอสองอันนะ แต่ลีโออ่ะ ต้องใช้สอง skill ในการที่จะทำให้มีผลเท่ากับราเชลหนึ่ง skill เพราะงั้นถ้า เป็นตัวเลือกสำรองของราเชล ถ้าเราไม่มีเพื่อนที่มีราเชลหรือว่าหาราเชลไม่ได้เนี่ย ก็ใช้ลีโอเพราะว่ามันสามารถกัน death ของคิสได้ แล้วก็ลด damage ของเซเว่นไนท์ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้ก็จบในการจัดตัวของ การตีปราสาท นะครับ เราก็มาการจัดตัวของ มังกรละกันนะครับ ผมนะ ผมจัดแค่หนึ่งทีมนะ เพราะว่าผมเน้นจำนวน เพราะว่าเพื่อนผม เลือกแต่ตัว active ไว้ไง เพราะงั้นน่ะก็มังกรก็จะค่อนข้างมีตลอดนะครับ เราก็จะใช้วิธีที่ว่าตี ตีแล้วเปลี่ยน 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 นะครับ เน้นจำนวน มากกว่า มากกว่า Quality ของกล่องนะครับ แต่ว่าเรา เน้นจำนวนโดยที่เราเน้น Quality ของทีมหนึ่งนะครับ ทีมหนึ่งคารอนผม
Providence of nature is the law.
บวกหก แบบแก้ผ้านะ ก่อนหน้ามีบวกห้าก็ใช้บวกห้าแบบแก้ผ้านะครับ เอา
Providence of nature is the law.
เอาแค่ buff ต้านทานการ stun นะ แล้วก็มันตายไปก็ช่างมัน เราไม่ให้ตัวอื่น stun พอนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือซีก ตีมังกรสำคัญมาก จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งในสองตัวนี้อยู่ ไม่งั้นจะตีไม่ได้นะครับ ซีกหรือ คารอน ถ้าไม่มี เอาตัวไหนก็ได้ในสองตัวนี้แบบสี่ดาวใช้ไปก่อนนะครับ นะเราได้คีย์ละหนึ่ง สอง สองนะครับ ซีอินหรือจูพี่ที่เคยบอกไว้นะ ปั้นไว้เถอะ คุ้มมาก นะครับ เพราะเราได้ทั้งมังกรและปราสาทนะครับ แต่ข้อเสียก็คือไม่ได้ลง พี วี พี พันดาอาจจะไม่ดี นะครับ กิลวอลอาจจะไม่ดี แต่ทำให้เราได้ กล่องกิล guild point นะครับ คือเพื่อส่วนรวมอ่ะดีกว่านะครับ ผมก็เลยเลือกปั้นเซอินเป็นตัว สี่สิบ ตัวแรก
Target.
ในชีวิตนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเซอิน ไม่ชอบสายดาบ ชอบสายธนู ปั้นจูพี่ไม่ว่ากันนะครับ แต่รบกวนว่าเป็นสองตัวนี้ แต่ว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งก็ไม่ปั้นสองตัวนี้เลย ปั้น เซเว่นไนท์ นะ เพราะว่าเขาเล่นสายเซเว่นไนท์ตัวเดียวนะครับ สุ่มตัวไหนได้ตัวนั้นก็คือสุ่มได้คิด ใช้คิดจน สี่สิบ จนถึงทุกวันนี้ และตอนตีมังกรก็เอาคิดไปยืนหลัง แล้วใช้ skill โจมตีเดียวของคิดในการฟาร์มมังกรนะครับ ได้การ stun ละ ได้ตัวทำ damage กับมังกรแล้ว ทีนี้เรามาดู ตัวที่สามกัน นะครับ อีวานหรือลูดี้เช่น กัน
Those who serve the light.
นะ มี ก็เป็น อีวานและลูดี้เนี่ยเป็นประเภทว่าลงในทุกที่อ่ะ เพราะว่ามันบวก defense
Those who serve the light.
ซึ่งในที่นี้มังกรโจมตีเป็นเวทนะครับ การที่เรามี
Those who serve the light.
เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยทำให้เรายื้อ turn ได้มาก turn ขึ้นนะครับ เนี่ยทีนี้มังกรใช้พลังป้องกัน เอ้ยใช้พลังโจมตีเป็นเวท เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวที่กันเวท นะครับ ซึ่งณ patch วันนี้ที่ผมรีวิว จะมีสองตัว หนึ่งเลยนะครับ ทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีก็คือ เบลิก้า ลด
Shall we play the game?
ความเสียหายเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มังกรก็ตีเราเราเบาลงรวมกับ อีวาหรือลูดี้ซึ่งบวก defense เข้าไปอีกนะครับ ก็จะยื้อ turn ได้นานขึ้นนะครับ ส่วนถ้าใครตัดสินใจว่าจะเป็นสายตี มังกรโดยเฉพาะ
Rest in
ก็เอสปาดานะครับ มีความสามารถ skill ต่อเนื่องเหมือนเบดิก้า แต่ skill ในการฟาร์มมังกรจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็น skill โจมตีเดี่ยวแบบรุนแรงนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ แล้วแต่ชอบเลย ของผมเนี่ยชอบ โจมตีหนักๆไง โดยที่ เน้น turn น้อยๆ เพื่อจบเร็วไวๆแต่ทำ damage ได้มากที่สุดผมเลยใช้ไอรีน เพราะว่าทำให้เซอินตีแรงขึ้น นะครับ บางคนก็ใช้ ลีน่าเร่ง turn เอ้ยใช้ buff ลีน่าเพิ่ม damage หรือเดโลนหรืออะไรว่าไปแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็จบไปอีกตอนเนาะก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาติดตามกันนะครับ อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe กัน หรือว่าถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดในประการใดก็ต้องขออภัย แล้วก็สามารถคอมเมนต์ติติง หรือว่าแก้ไขด้านล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อน นะครับ อย่าลืมทีมเลนะครับผม
Time to end.
สวัสดีครับ